ช่องแหม่ม Wiphavan Channel นะครับผมวันนี้พาท่านผู้ชมมาชมนะครับบรรยากาศนะครับสดๆที่สำนักงานที่ดินจังหวัดนครราชสีมาสาขาโนนไทยนะครับวันนี้ปิดการขายอย่างเป็นทางการแล้วนะครับสำหรับที่ดินนะครับเนื้อที่นะครับ1ไร่74ตารางวาตั้งอยู่ที่ บ้านจานเหนือตำบลกำปังอำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมานะครับวันนี้ปิดการขายอย่างเป็นทางการแล้วนะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้ติดคลองลำเชียงไกรสวยๆเลยนะครับผมทำเลดีอากาศดีเหมาะทำบ้านสวนเกษตรนะครับ หากท่านผู้ชมต้องการนะครับที่ดินนะครับในทำเลแบบนี้เรายังมีอยู่นะครับท่านผู้ชมสามารถที่จะโทรสอบถามมาได้นะครับที่เบอร์ 063 841 2188 นะครับหรือว่า add ไลน์ ID มาพูดคุยกันได้นะครับเบอร์เดียวกันนะครับ 063 841 2188 นะครับ ท่านผู้ชมสามารถที่จะรับชมนะครับอสังหาดีๆของเราได้นะครับทางช่อง YouTube ช่องทางหลักของเรานะครับชื่อช่องว่า NW Real Estate 78 นะครับแล้วก็ช่องทางนะครับ Facebook Fanpage ของเรานะครับชื่อช่องว่าขายที่ดินและอสังหาทุกชนิดนะครับเรายินดีนะครับให้ข้อมูลเนี่ยเกี่ยวกับอสังหากับท่านผู้ชมนะครับได้อย่างครบถ้วนที่สุดนะครับหากท่านผู้ชมนะครับต้องการข้อมูลแบบเร่งด่วนที่สุดนะครับท่านผู้ชมสามารถที่จะ สอบถามเข้ามาได้นะครับที่เบอร์ 063 841 2188 นะครับหรือว่า add ไลน์ ID มาพูดคุยกันนะครับเบอร์เดียวกันนะครับ 063 841 2188 นะครับวันนี้ก็มาแสดงความยินดีกับลูกค้าผู้ซื้อและลูกค้าผู้ขายนะครับในการปิดการขายนะครับที่ดินนะครับ1ไร่74ตารางวาติดลำเชียงไกรนะครับติดคลองลำเชียงไกรเลยนะครับบรรยากาศดีมากเลยนะครับตั้งอยู่ที่บ้านจานเหนือตำบลกำปังอำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมานะครับผม ท่านผู้ชมครับวันนี้หากน้องแหม่มนะครับตอบข้อมูลนะครับให้ราชาสักนิดหนึ่งต้องขออภัยด้วยนะครับวันนี้ติดภารกิจนะครับในการโอนกรรมสิทธิ์ที่ดินอยู่ที่สำนักงานที่ดินจังหวัดนครราชสีมาสาขาโนนไทยนะครับขอบคุณทางลูกค้าผู้ซื้อและลูกค้าผู้ขายด้วยนะครับที่ให้โอกาสเรานะครับดำเนินการนะครับแล้วก็จนถึงวันโอนในวันนี้เลยครับต้องขอบคุณมากๆเลยครับวันนี้นะครับมีเวลาเหลือนะก็จะไปถ่ายทำคลิปวิดีโอต่างๆเพิ่มเติมนะครับสำหรับคลิปนี้ผมและน้องแหม่มต้องขอตัวไปก่อนเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ